กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวพาพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาลุงส่งนะคะพี่น้อง หลังจากลุงส่งส่งมาปุ๊บปั๊บสุบจับฉับพลันนะคะพี่น้อง ซ้อเขียวก็ฟ้าวลงตัวเลขให้ทันทีทันใดเลยนะคะพี่น้องคะ มื้อนี้นึกว่าอาจารย์จะบ่ส่งเลขแนวทางมาเนาะพี่น้อง <laughs> อาจารย์ส่งมามื้อเช้านี่พี่น้อง <laughs> ซ้อเขียวลืมเบิ่งนะคะ ก็ต้องขออภัยอาจารย์หลายๆนะคะ เพราะว่าติดเฮ็ดกับข้าวเลี้ยงเพลพระค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวก็เลยบ่ทันมีเวลาเข้าไปเบิ่งอีกรอบนะคะ ลืมพร้อมนะคะ ซ้อเขียวกับพันซ้อเขียวตอบอาจารย์อยู่เด้ 2 โมงหรือ 2 ทุ่มพุ้นละ อันนี้ก็ยังความจำเลอะเลือนแล้วพี่น้อง เซียนกุดจับ เซียนอุดร เซียนผู้ใหญ่ใจดี บ่ส่งตัวเลขแนวทางมาเลยนะพี่น้อง อาจารย์ว่า เลขมันบ่เข้าแหม ว่าซั่น มันบ่เข้า อาจารย์อายสิลงหั่นแหมพี่น้อง นะคะ มันเป็นจั่งซั่นดิ บ่แม่นหอนได้หอนลงโลดเด้พี่น้อง มามีอาจารย์เซียนสายลับกับอาจารย์สารคามแหมพี่น้อง เซียนสายลับ อาจารย์สารคาม แล้วก็ลุงทรงแหม มีสามเซียนเนาะค่ะ ที่จะอยู่คู่ช่องกับซ้อเขียวไปนานๆนะคะพี่น้อง ส่วนคนใด อาจารย์คนใดที่เพิ่นบ่มั่นใจตัวเลขเพิ่น เพิ่นก็บ่อยากลงเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ว่ากันเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 กันยายน 67 แล้วนะคะพี่น้อง เป็นวันหวยลาวเนาะ ค่ะ หวังว่าพี่น้องคงจะแตกด้วยกันไปปังๆนะคะพี่น้อง งวดที่แล้วของลุงทรงนี่ ยังเข้าศูนย์อยู่เด้พี่น้อง เลขหลักนะคะ เข้าเลขหลักนะคะ มีศูนย์อยู่นะคะ ของลุงส่งนะคะ เข้าแต่ศูนย์ตัวเดียวโคโลพี่น้อง แต่งวดนี้บ่เป็นหยัง อาจารย์บอกว่า เข้าเด้องวดนี้ว่าซั่นพี่น้อง เลขงวดนี้เข้าแท้แน่นอนนะคะ ฟ้าวลงแต่เช้าหลายพี่น้องก็บ่เบิ่งดอก เพราะว่าพี่น้องคายากนะคะ ซ้อเขียวก็เลยพามาลงยามมื้อแลง พี่น้องจะได้เข้ามาเบิ่งนะคะ หวยฮานอยก็ส่งลงให้แล้วนะคะ มามื้อนี้ในชุดไม่ต้องกลับนะคะ หวยฮานอยนะคะ ช่วงนี้จักเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง แต่ละเซียนนะคะ เพิ่นเลยเป็นเงียบๆเนาะค่ะ หวยรัฐบาลไทยส่งมาได้เลยเด้อค่ะ อาจารย์คะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ สามารถโทรแล้วก็ติดต่อมาได้เลยนะพี่น้อง เป็นเบอร์ใหม่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวซ้อเขียวจะไปเอาอีกอยู่ มันบ่พอใส่ <laughs> ค่ะ มีอะไรติดต่อมาได้เลยนะคะ ทางเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ อาจารย์เซียนยโสคือบ่ <coughs> ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ซ้อเขียวแน่เนาะ ชุดหกตัวหน้านี่เนาะค่ะ วันนี้ลุงส่งก็มาให้ในชุด สามตัวแตกเท่านั้นนะคะ งวดนี้ไม่มีสี่ตัวแตกค่ะพี่น้อง อาจารย์มาในรูปแบบแตกบนแตกล่าง ชุดสามตัวแตกนะคะพี่น้อง ชุดสามตัวแตกนี่ก็เข้าดีคือกันเด้พี่น้องนะคะ ลองพิจารณาก่อน งวดนี้ งวดที่แล้วมันหลุดเนาะ ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ อาจารย์ก็ให้มาด้วยความหวังดีเนาะพี่น้อง ค่ะ ตัวเลขแนวทางก็มีมาให้เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ <laughs> ค่ะ อันเว้าเรื่องเลขนี่เนาะพี่น้อง บ่มีไผบ่อยากถืก บ่มีไผบ่อยากให้ถืกเนาะ อาจารย์เพิ่นก็ท้อแท้และก็น้อยใจเนาะ ว่าเลขบ่เข้า เพิ่นก็เลยบ่ส่งตัวเลขแนวทางมาค่ะ อาจารย์เซียนสายลับ อาจารย์เซียนกุดจับ ผู้ใหญ่ใจดี เซียนอุดร สามเซียนนี่บ่ส่งมานะคะ ลางมื้อน่ะส่งมาเป็น 10 10 เซียนพี่น้องเอ้ย หวยลาว <laughs> ฟ้าวเว้าให้พี่น้องเบิ่ง ฟ้าวเว้าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะ ย้านพี่น้องบ่เห็นตัวเลขซั่นดอกนะคะ ก็ฟ้าวลงให้นะคะ มื้อนี้มาอยู่สามเซียน หนึ่ง ลุงส่ง สอง อาจารย์เซียนสายลับ สาม อาจารย์สารคามนะคะ มาเท่านี้ก็เบิ่งกันไปเท่านี้ตัวเนาะพี่น้อง หวยฮานอยลุงส่ง หวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับมื้อวานนี่ก็หลุดค่ะพี่น้อง มามื้อนี้อาจารย์ว่าแตกเด้ว่าซั่น แต่ว่าก็เป็นชุดที่ว่าไม่ต้องกลับตัวด้วยนะพี่น้อง อันชอบก็จั่งจัด บ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ซื้อบ่ซื้อก็ได้ว่าซั่นอาจารย์ว่านะคะพี่น้อง เอา เฮาก็ฟังหูไว้หูนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางก็ได้เนาะค่ะ โอ้ย แดดส่องหน้าพี่น้อง เหลื่อมตาเผาเมาอยู่ ห่วย มันปรับแสงของมัน พี่น้อง เฮาเหลื่อมตาพุ้นเด้นะคะ เสียแสงตาย้อนพุ้นเด้พี่น้อง ค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามื้อแลงนี่พี่น้องคงจะถืกหวยถืกเบอร์นำกันเนาะพี่น้อง ไม่ว่าจะทำการใดๆ ก็ตามนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ นะคะ สิ่งไหนมันดีก็ขอให้วิ่งพุ่งเข้าสู่พี่น้องนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ซอเขียวก็เฮ็ดสิ่งดีๆ อยู่ คือเผาหน่อไม้พี่น้อง เผาหน่อไม้อัดนะคะ เผาไว้ถ้าเคี่ยน เคี่ยนไว้ถ้าซุปแม่พี่น้อง เผาแล้วก็มาเคี่ยน เคี่ยนแล้วก็มาอันคั้นน้ำเกลือ เอาเกลือโรยแล้วก็คั้น คั้นน้ำมันออก ปั้นออกดีๆ แล้วก็ใส่ถุงพี่น้อง แล้วก็มานึ่งนะ เป็นการเก็บแล้วก็น็อกอาหารไว้กินในฤดูที่มันไม่มีนะคะพี่น้อง เก็บไว้กินได้นะคะ ถ้ามีโอกาสให้รีบทำนะคะพี่น้อง หน่อไม้ส้มจั่งซี้ หน่อไม้ดองก็สับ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  สับเรียบร้อยก็แช่น้ำไว้ข้ามคืน ก็รินน้ำออก ซาว น้ำเกลือบัดนี้คั้นให้มันอ่อนว่าตั๊วพี่น้อง อย่าใส่หลายเด้อ มันสิเค็มนะคะ นี่ก็เป็นการเก็บและหมักอาหารดองไว้นะคะพี่น้อง ถ้าเป็นหน่อไม้ต้ม ถ้าต้มเป็นหน่อจั่งซี้ก็เก็บไว้คือกัน ต้มน้ำให้เดือด พอหน่อไม้เปลี่ยนสีแล้วนะคะ เอาหน่อไม้กับอันน้ำนี่ใส่พร้อมกันนะคะ พอหน่อไม้เปลี่ยนสีปุ๊บ คีบเลยค่ะพี่น้อง คีบใส่ถุงยางเลย กันฮ้อนถุงใหญ่ๆ นะคะพี่น้อง มัดปากไว้อย่าให้อากาศเข้านะคะ อันนี้ก็เป็นการเก็บอาหารอีกชนิดหนึ่ง ได้เป็นหน่อไม้ปี๊บ หน่อไม้อัดถุงเนาะค่ะ หน่อไม้เราก็จะอยู่ได้นานนะคะ แล้วก็ไม่เสียด้วยนะคะ อย่างน้อยๆ ก็ได้ปีหนึ่งก็แล้วกันละเนาะค่ะ เอาลองพิจารณานะคะ สำหรับการเก็บหมักอาหารนะคะ <laughs> กักตุนอาหารค่ะ ไว้กินยามมันบ่มีเนาะ ยามอยากค่ะพี่น้อง ตามตัวเลขแนวทางหวยลาวลุงส่งค่ะพี่น้อง 4 กันยายน 67 กันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะ เราก็มาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาคุณลุงส่ง 4 กันยายน 67 นะคะ วิ่ง 1 และ 8 บนล่างนะคะ เลขหลักมี 0 มี 9 มี 8 นะคะ จับคู่เด่นให้ 10 18 19 89 คู่รอง 80 และ 88 นะคะ ส่วนคู่เด่นให้ 3 ตัวนะคะ 710 619 689 และ 618 ค่ะพี่น้อง ลองพิจารณาตัวเลขแนวทางของอาจารย์เบิ่งนะคะ งวดนี้นะคะ อาจารย์บอกว่าแตกแน่นอนว่าซั่นค่ะพี่น้อง เอาลองพิจารณาค่ะ แคปหน้าจอให้เรียบร้อยนะคะ ความโชคดีอาจจะบังเกิดกับพี่น้องก็ได้นะคะ ในรอบนี้นะคะ ค่ะ หวยลาวพัฒนาลุงส่งนะคะ 4 กันยายน 67 วิ่ง 1 และ 8 บนล่าง เลขหลักนะคะ มี 0 มี 9 มี 8 จับคู่เด่นให้ 10 18 19 89 นะคะ คู่รอง 80 และ 88 ค่ะพี่น้อง ส่วนจับคู่ 3 ตัวเด่นให้ 710 619 689 และ 618 ค่ะพี่น้อง เอาพิจารณาเบิ่งนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางค่ะ ค่ะ เอาจั่งใดก็ให้พี่น้องโชคดีมีชัยกันสุผู้สุคน สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งอย่างค่ะพี่น้อง ซอเขียวก็ขอบบุญขอบคุณครูบาอาจารย์หลายๆ นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะคะ จั่งใดซอเขียวก็จำลาพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ